เก้าสิบเก้า คืนในป่าอัปเดตอีกแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรมากมายเลยเข้ามาในอัปเดตนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือระบบเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเข้าเกมไปจับสัตว์ต่างๆในเกมเนี่ยมาเลี้ยงได้แล้วนะครับ โอ้โห ไม่รอช้าขอลองก่อนเลยนะครับวันนี้พาทีมงานมาด้วยนะครับ มาช่วยกันจับสัตว์ตามมาเลยน้อง และวันนี้พี่ก็จะมาพร้อมกับอาชีพใหม่นะครับ นั่นก็คือเอ่อคลาส Zookeeper นะครับผมที่จะเกิดมาพร้อมกับขลุ่ยสำหรับ tame สัตว์ต่างๆ แล้วก็ความสามารถก็คือจะทำให้การ tame เนี่ยมีเลเวลไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาไปลองเลย อยากรู้ว่าตึงแค่ไหน มาครับน้องทีมงานตามพี่มา จับสัตว์จับสัตว์ อ่ามาแล้วครับ นี่ครับผม Zookeeper เกิดมาพร้อมกับอะไรวะเนี่ย <laughs> ขลุ่ยเหรอถือเป็นปืนเลย นี่มีหลอดเลเวลตรงนี้ด้วยเลเวลหนึ่งเลเวลของขลุ่ยอ่ามาถึงนี้เลยครับ เจอกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งหน้าตาบึ้งมากนะครับ หน้าบึ้ง เราจะเข้าไปพร้อมกับ อ๋อ เราจะต้องเล่นมินิเกมใช่ไหม เข้ามากดขลุ่ยแล้วก็จะมีมินิเกมแบบนี้แล้วเราก็ โอ้ดูเหมือนว่าจะ tame ได้นะครับ แต่ต้องมีแครอทเก็บแครอทกัน เอาแครอทมาให้น้องกระต่ายนะครับ เรียบร้อย เฮ้ยง่ายมาก กลายเป็นกระต่ายชื่อว่าสกอตนะครับ แล้วกดที่กระต่าย อ๋อมีคำสั่งด้วย สามารถสั่งให้นั่ง แล้วก็สามารถสั่งปล่อยปล่อยตัวได้นะครับอ้าวหายไปเลย โอเค เดี๋ยวไปจับใหม่ อ่านี่ครับจับเสร็จเลเวลขลุ่ยของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย เฮ้ยแจ๋วอะตอนแรกว่าจะชวนลูกมาจับด้วยครับแต่ลูกพี่ต้องไปแก้งานวันอาทิตย์ที่โรงเรียนก่อนปิดเทอมเสียดายเลยนี่ครับกดจับไปแล้วก็จะมีมินิเกมแบบนี้เข้าใจไม่ยากอ่ะฮะแล้วก็เก็บแครอทมาป้อนให้น้อง แล้วเราก็จะได้มานะครับ นั่นก็คือน้องกระต่ายตัวนี้ชื่อว่าป๊อปคอร์น แล้วเราก็สั่งให้ป๊อปคอร์นเนี่ยนั่งลงเฮ้ยโอ้โหน่ารักคือหูมันแบบหูมันพับด้วยอ่ะอ่ะเราสั่งให้เดินตามได้นะครับอ่า โอ้โห น่ารักจัด แล้วดูเหมือนเราจะเปลี่ยนชื่อให้เขาได้ด้วยนะ จากน้องป๊อปคอร์นกลายเป็น น้อง ปรายุทธนะครับอ่านี่ชื่อน่ารักมากขึ้น เดี๋ยวจะจับน้องประยุทธ์มานั่งไว้ในแคมป์ไฟก่อนละกันอ่ะนั่งไว้โหน่ารักว่าถ้านั่งคือถ้าเกิดเราให้เขานั่งเขาจะไม่ตามเราใช่ไหมโอเคไม่ตามนะครับอยู่แคมป์ไฟปลอดภัยมาก เฮ้ยอย่างนี้ก็จับน้องประยุทธ์ได้อีกเยอะเลยดิลองจับตัวนี้ครับเล่นมินิเกมมินิเกมก็เล่นง่ายนะคล้ายๆกับการตกปลาเราก็เก็บแครอทมา tame น้องๆกระต่ายอ่ะเรียบร้อยตัวนี้ชื่อน้องแดชนะครับน้องแดชมาเลยแดชมาดิโอ้ชื่อฝรั่งเหรอไม่ชอบเลยไม่ปลื้มเลยเดี๋ยวตัวนี้ต้องเปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับอ่ะตัวนี้ก็จับนั่งไว้แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ให้เป็นปลาวิสนะครับนี่ตัวนี้ชื่อปลาวิสน้องปลายุทธกับปลาวิส นี่ช่องพี่จะบินไหมเนี่ยแต่น่าจะไม่บินนะเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเขาไม่ใช่สองคนนี้ละโอ้แล้วโชคดีรอบนี้เกิดมามีบ่อปลาข้างๆบ้านด้วยนะครับว่าแต่ข้างหลังตรงนู้นมันอะไรวะเนี่ยเป็นเหมือนแคมป์อะไรสักอย่างงั้นเดี๋ยวตอนเช้าเราจะไปเก็บเลเวลขลุ่ยอันนี้นะครับด้วยการ tame สัตว์ต่างๆในป่าเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ tame ตัวอะไรได้บ้าง อ่าเช้าแล้ว ตอนนี้พี่สั่งให้น้องกระต่ายทั้งสองตัวนะครับ เดินตามเรามา เห็นก็บอกว่ามันสามารถที่จะช่วยเราสู้ได้ด้วย มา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 น้องกระต่ายลองกับเจ้านี่ก่อนเลยครับโหตัวนี้มีหน้าบึ้งสามอันเลยนะ ลอง tame ดูนะครับ โอ้ tame ไม่ได้ อ๋อ น่าจะ tame ได้สูงสุดสองตัว โอเค แล้วตอนนี้พี่กำลังจะตาย พี่กำลังจะตาย โอ้ อ๋อ แสดงว่าเราสามารถ tame ได้มากสุดประมาณสองตัวนั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยวปล่อยน้องไปตัวหนึ่งนะครับ ปล่อยน้องประวิตรไปแล้วกัน อ่า ปล่อยน้องไปนะครับ confirm ปล่อยไป เหลือประยุทธ์ไว้ตัวเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองจับน้องหมาป่าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเก็บเนื้อไปด้วย อาจจะต้องใช้เนื้อหรือเปล่า โอ้หน้าตาบึ้งมากนะครับ หน้าบึ้ง ดูเหมือนว่าจะจับยากนะเนี่ย ลองลองลอง ดูเหมือนจะเล่นยากกว่ากระต่ายนิดหน่อยนะครับสำหรับมินิเกมหมาป่า เป่าขลุ่ยครับ เป่าขลุ่ยให้มันฟัง เอ้ย โอ้เรียบร้อยต้องการเนื้อสเต็กสองอัน อ่ะ มีพอดีเลย อ๋อไม่ใช่นี่หว่า มันต้องการเนื้อชิ้นใหญ่นะครับ โอเค อยู่ตรงนี้หนึ่งปึ๊บ อ่า แล้วก็หาอีกชิ้นหนึ่ง เอาสเต็กไปให้สองชิ้นแบบนี้ อ่า ได้แล้ว ใช่ไหม อันนี้ได้ยัง ได้หมาป่าเป็นสัตว์เลี้ยงยังเนี่ย อ๋อ ต้องจับอีกรอบ โอเค ยังจับไม่สำเร็จนะครับ คือถ้าเกิดมีสัญลักษณ์อีโมจิ ก็จะบ่งบอกถึงอารมณ์ของน้องๆนะครับ ว่าเราต้องจับกี่ครั้งใช่ไหม อันนี้มีสามเราต้องจับสามครั้ง ต้องใช้เนื้อสเต็กอีกสี่ชิ้นเลยนะ เดี๋ยวขอไปหาก่อน ว่าแต่ตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ย มันคืออะไร อ๋อ มีขลุ่ยฟรีนะครับ ขลุ่ยเก่าให้เราเก็บไปใช้ นี่น่าจะสำหรับอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ zookeeper นะ ก็มีขลุ่ยเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเก็บเลเวลขลุ่ยช้ากว่า อ่า นี่ครับ เนื้อชิ้นที่สี่นะครับ โอ้หมาจับยากว่ะ จับยากอย่างนี้ต้องเก่งแน่ โอเค แล้วเราก็ต้องเป่าขลุ่ยให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เล่นดนตรี ขับกล่อมจิตใจ แล้วก็ไปหาเนื้อมาอีกสอง หวังว่าได้หมามาแล้วมันจะช่วยเราสู้ได้นะ สองชิ้นสุดท้าย โอ้มืดพอดีเลย รีบ tame รีบกลับดีกว่า อืออือเอ้ย โอ้โห ได้แล้ว ตามมาเลย ตามมากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน โอ้ดูดิวิ่งตามมาเลยนะครับ ตอนนี้เราได้น้องหมามาแล้ว หมาป่า โอ้ มาเลย มาเลย ตัวนี้ชื่อน้องเจลลี่นะครับ เจลลี่ นั่งไว้ก่อนแล้วกัน อุ้ยโหท่านั่งน่ารักมาก เป็นหมาแสนรู้เลยนะเนี่ย ส่วนน้องประยุทธ์นะครับ เดี๋ยวเราจะปลดปล่อยน้องเขา เพราะว่าพี่จะไปจับหมาอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ไปครับประยุทธ์ อ่ะเดี๋ยวเลี้ยงน้องเจลลี่ดีกว่า น่าจะช่วยเราสู้ได้ กระต่ายช่วยไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมท้องฟ้ามันแดงๆวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนฝนดาวตกนะครับ เป็นอุกกาบาตหรืออะไร คือพี่ไม่ค่อยตามแบบนี้เท่าไหร่ไง นี่มันคืออุกกาบาตใช่ไหมโอ้ท้องฟ้าสีแดง น่ากลัวมากเลยเยลลี่ พรุ่งนี้เช้าเราค่อยไปลุยกันนะเยลลี่ โอ้เขาบอกว่าตอนนี้ map เต็มไปด้วยอุกกาบาตนะครับ ตรงนั้นหรือเปล่า ชัดเลย มีอุกกาบาตหล่นลงมานะครับ โอ้โหหุ่นยนต์ จัดการมันเยลลี่ โจมตี น่าจะเป็นเอเลี่ยนนะครับ อุ้ย โอ้โห เยลลี่กัดแรงเหมือนกันนะ เออ ทำเป็นเล่น เราไปหาจับหมามาเพิ่มอีกสักตัวดีกว่า อุ้ย แล้วก็ตอนนี้ขลุ่ยของเรานะครับ พร้อมที่จะอัปเกรดแล้ว อ่า เราเอาขลุ่ยมาอัพที่นี่นะครับ เขาบอกว่ามันจะเป็นสถานที่สำหรับอัปเกรดเกียร์ต่างๆ นี่ขลุ่ยตรงนี้วางลงไป แท้แด เป็นเอ่อขลุ่ยที่ดีขึ้นนะครับสีดำเลเวลสองอ่าแล้วเราก็จะเป่าขลุ่ยนะครับอ๋อนี่เวลาเป่าแล้วศัตรูของเรามันก็จะหยุดนิ่งนะครับเพื่อฟังเสียงสุดไพเราะนี่หมาตัวนี้ยืนงงเลย อ่ามาครับหมาตัวที่สองเนื้อพร้อมแล้วครับไปหาเนื้อมานี่มีหกชิ้นพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเทแบบต่อเนื่อง นี่ป้อนเข้าไปจากนั้นก็เป่าขลุ่ยนะครับสะกดน้องหมาแล้วก็ป้อนเนื้อเข้าไปอีกจากนั้นก็เป่าขลุ่ยครับ โอ้นี่ตัวที่สองเริ่มเทมแบบช่ำขึ้นนะครับช่ำชองอ่าแล้วก็อีกสองชิ้นเรียบร้อยตัวนี้ชื่อน้องเสกนะครับเสกโลโซมันอ่านว่าอะไรวะเนี่ยโอเค เป็นตัวสีน้ำตาลด้วยนะเฮ้ยมันสุ่มสีด้วยเหรอสุ่มชื่อสุ่มสีนะครับแล้วก็มีปลอกคอมีแบบห้อยคอแบบนี้น่ารักมาก อ่ะไปดูกันครับว่าสองตัวนี้จะช่วยเราจับสัตว์ตัวอื่นๆได้หรือเปล่านะครับซึ่งพี่เล็งไว้ต่อไปก็คือเจ้าหมาตาแดงนะครับนี่ตัวนี้เลยอ่ะยิงมาแล้วเราก็เป่าขลุ่ยครับอ๋อไม่ได้เราเลี้ยงได้แค่สองตัวมันขึ้น max แล้วครับ maximum number งั้นแปลว่าเราเลี้ยงได้มากสุดสองตัวเท่านั้นเองเหรอเอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราจะเอาหมาสองตัวนี้นะครับไปช่วยเด็กๆกันมาไดโนคิดคนแรกเลยแล้วก็ขลุ่ยเราตอนนี้สามารถอัปเกรดได้อีกแล้วนะครับหวังว่าถ้าเกิดอัปเกรดแล้วเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้มากขึ้นหรือเปล่าอยากให้เป็นอย่างนั้นนะเราจะได้มีฝูงหมาป่าสุดเฟี้ยวอ่านี่ครับลองตั้งชื่อเป็นภาษาไทยดูนะตั้งได้ปะโอ้โหไม่ได้ตั้งไอโบไม่ได้นะครับงั้นก็เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วกันอ่าไปครับเราไม่ต้องกลัวใครแล้วเรามีลูกน้องเอ้ยเดินเร็วๆสิโอ้โหเดินช้าจังเลยพี่ว่าพี่เปลี่ยนชื่อให้เขาดีกว่ามันเรียกยากไปหน่อยนะครับเยลลี่กับอะไรเนี่ย เปลี่ยนเป็นโบนะครับภาษาอังกฤษ นี่โบนะครับผมส่วนตัวนี้ก็บี้นะครับนี่โบกับบี้พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อะไรวะเนี่ย <laughs> ไปไอโบกับไอบี้แล้วก็เอาขลุ่ยมาอัปเกรดนะครับอ่าโอ้โหอันนี้เป็นดูเป็นขลุ่ยที่สวยงามมากขึ้นเป็น Strong Taming Fruit โอเคโอ้โหเป็นขลุ่ยแบบขลุ่ยพลาสติกไปเราพาน้องโบกับน้องบี้นะครับไปช่วยเด็กๆซะหน่อยอ่ามาครับมาครับ นี่ครับยิงให้ก่อนเลยหนึ่งที ไปเข้าไปลุยเลยโบกับบี้ไปกัดมันโอเคเราต้องยิงในระยะที่เขามองเห็นก่อนนะครับเขาจะโจมตีตัวเดียวกับเราที่เราโจมตีน่าจะเป็นอย่างนี้ นี่นะเราต้องเข้าไปใกล้แบบนี้นะครับตีให้โบกับบี้เห็นแล้วโบกับบี้ก็จะเข้าไปกัดเฮ้ยโอ้โหโหดจัดอยากเลี้ยงหมาป่าตาแดงแล้วว่ะต้องโหดแน่เลยกัดแรงๆอะไรเงี้ยโอเคแล้วเราก็จะมาลองจับหมาตาแดงดูสักหน่อยนะครับแต่เราต้องปลดปล่อยน้องไปตัวหนึ่งนะเราเลี้ยงเต็มแล้วนะครับอ่ะปล่อยตัวนี้ไปแล้วกันไอโบลาก่อนไอโบนี่แล้วเราก็มาจับโอ้โหไอตัวนี้หน้าบึ้งสี่อันเลยนะครับเอาคุยสักหน่อยนี่เป่าคุยเป่าคุยให้มันนิ่งไว้ โอ้โหแล้วมันกัดหมาเราตายเลยอุ้ย โอ้โหเป็นกรรมไอบี้ตายไปแล้วมันโหดมากโหดจัดถ้าเราจับมาได้นี่น่าจะเป็นตัวตึงเลยนะครับตัวตึงโอเคขอลองใหม่นะครับรอบนี้โอ้มันหน้าบึ้งมากเลยอ่ะหน้าบึ้งสี่อันลองจับดูให้ได้นะครับปึ๊บปึ๊บโอเคนิ่งแล้วนิ่งแล้ว อ่าโอ้นี่ไงต้องการสเต็กแล้วก็สตูด้วยแล้วต้องข้าวโพดหนึ่งอันอีกเหรอเรามีปะวะเรามีแต่สเต็กก็ดิโอ้เราไม่มีสตูอ่ะเอาสเต็กไปก่อนแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวเอามาให้นะกลับไปทำก่อนข้าวโพดด้วยใช่ไหมโอเคครับขออนุญาตตัดไม้ก่อนเตรียมของปลูกผักครับทำสตูครับจำนวนมากได้แล้วหนึ่งอันอ่านี่ครับแล้วก็ปลูกข้าวโพดนะครับเพื่อเอาไปเลี้ยงหมา โอเคครับตอนนี้ศัตรูพร้อมศัตรูของเราพร้อมแล้วแล้วก็ข้าวโพดเนี่ยต้องพร้อมแล้วแหละรอนานมากโอเคเนื้อพร้อมนะครับทุกอย่างพร้อมไปจับ alpha wolf หมาป่าตาแดงกันต่อ นะครับเอาขลุ่ยออกมาเป่าครับอ่า เอาขลุ่ยเป่าขลุ่ยเรียบร้อยนิ่งนิ่งแล้วเราก็ให้ข้าวโพดนะครับข้าวโพดเดี๋ยววางไว้ก่อนเยอะมากเลยเตรียมมาเยอะก็เนื้อนะครับแล้วก็สตูโอเคแล้วก็จับไปอีกสี่ครั้งอู้จับยากนะใช้ของค่อนข้างเยอะเลยนะครับจับยากขนาดนี้ต้องเก่งมากแน่ๆใช่ไหมเสร็จแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับตัวนี้ต้องเก่งมากแน่นอนนี่ครับข้าวโพดแล้วก็สตูเรียบร้อยได้แล้วตัวนี้ชื่อว่าน้องฮันนี่นะครับ โอ้โหสีแบบสีสวยด้วยนะเป็นสีที่ไม่ค่อยพบเห็นนะครับน้องฮันนี่สีเหมือนน้ำผึ้งเลยแล้วเราก็ได้เวลาที่จะทดสอบน้องฮันนี่นะครับด้วยการ fight กับหมาตัวข้างๆเฮ้ยิงมาเลยเดี๋ยวดูกันว่าน้องฮันนี่เนี่ยกัดแรงแค่ไหนนะครับแล้วก็โอ้โหได้อยู่นะ damage เอาเรื่องอยู่นะครับโอ้แจ๋วเลยตอนนี้เรามี alpha wolf หนึ่งตัวเป็นหมาตัวใหญ่หมาตัวเล็กนี่เราไม่เลี้ยงแล้วนะครับแล้วก็กระต่ายประยุทธ์กับประวิตรเนี่ยไม่เลี้ยงแล้วพาน้องกลับบ้านดีกว่า โอ้แล้วโดนบุกบ้านครับได้เวลาน้องเต้าหู้โชว์ไปน้องโชว์อันนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะครับตัวเมื่อกี้ตายไปแล้วอันนี้ตัวใหม่เลยน้องเต้าหู้ โดนหมาเรากัดนะครับอุ้ยหมาเราจะตาย หมาเราจะตายเอาให้เนื้อครับเอาเนื้อให้กินเติมเลือดเติมเลือดเออเติมเลือดให้หมาครับโอเคเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเดี๋ยวตายกินข้าวโพดได้ไหมเนี่ยโอ้กินได้ด้วย อ๋อหมากินข้าวโพดได้ โอเค ไป ลุยเลยถ้ากินข้าวโพดได้ก็ลุยเลยอ่าไปครับส่งหมาไปกัดนะครับ ลุยเลยลูกเรียบร้อยสวยโอ้โหเก่งมากเอารางวัลไปเลยนี่ข้าวโพดหนึ่งหัวหนึ่งฝักเป็นไงถือว่าโอเคไหมครับกับการจับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเดี๋ยวพี่จะไปจับอีกตัวหนึ่งนะแต่ว่าขอพักก่อนละกันหาวัตถุดิบกันก่อน เราสามารถที่จะให้อาหารน้องกินได้เพื่อฮิวเลือดนะครับแบบนี้โอ้โหกินสตูได้ด้วยส่วนตัวถือว่าดีเลยนะครับระบบจับสัตว์แต่ยังไม่แน่ใจว่าจับหมีได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอไปทดสอบก่อนละกันสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายครับผมเอ๊ะหมาพี่อย่างเท่ตัวอย่างใหญ่มันน่าจะเลี้ยงได้สักสิบตัวนะ